นี่ก็เป็นสุสานบริษัทไขดิ่งนะ เอ้ยสุสานกษัตริย์ ไขดิ่ง เฮ้ยมนรู้สึกปวดไอ้นี่แล้ววะ มันหลายปีแล้ว เออ โหใหญ่มาก มนที่พี่ ขึ้นไปเลยปะ อันนี้อะไร มนไม่เข้าไปข้างในนี่เหรอ อะไร เออวะทำไมตายังเงาอยู่เลยอะ
อ๋อตาเขาเคลือบเอาที่จริงมันไม่มี เขามาทำเอาทีหลัง
เฮ้ยทำไมขึ้นมาวีรู้สึกหายใจไม่ออกวะ
อันนี้ยังไม่ถึงนะเพราะว่าที่ปักตัวองค์
ใช่แล้ว
ไปสลักชื่อตรงนี้เนี่ย
ชื่ออะไร ชื่อที่ไหนแล้วเหมือนมันเป็นคำ
แต่คนสมัยก่อนก็
เฮ้ยประณีตมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยดูดิมันอยู่แต่ละตัวชัดเจนมาก
โอ้
นี่มันดูนี่เป็นสลักเดี๋ยวต้องมี
ชื่อตรงไหน ชื่อคนอื่นเหรอ เป็นภาษาอังกฤษนะ สร้างที่ตายก่อนนะ บา วัฒนธรรม วัฒนธรรมคนเราไม่เหมือนกันบ้านเราไม่มีล้อแบบนี้
กลับไปไปสร้างไว้บ้าง เตรียมไว้ เอาแค่นี้ก็พอตั้งเสียงดูเดี๋ยวงาน มึงก็ทำตัวดีๆเถอะ
โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอด เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เฮ้ยลมเย็นมากเลย กษัตริย์ ไขดิ่ง